น้าตั๊ก โดน ไซส์สวยครับ น่าจะนะ ยังไม่เห็นตัวเพราะคันก็โหดมากครับดูขนาดคันยังงอขนาดนี้ครับ
น่าจะ เกี่ยวหลังหรือเปล่า
ไซส์จะแค่ไหนเดี๋ยวลุ้นเอานะครับ
เขาเกี่ยวหลังหรือเปล่า
ตอนนี้ดับเครื่องแล้วก็เล่นปลาด้านนอกแล้วครับ
ไม่มีแรงแล้วหมดแรง
ใจเย็นได้แล้วครับใจเย็นได้แล้วครับ นี่สปินป๊อปเลียวโกะนะครับดูว่า แค่คันนี้ก็โหดแล้วครับ แต่ปลาที่กินนี่จะโหดเท่ากับคันหรือเปล่า
กินเหยื่ออะไรอ่ะ
มาแล้วครับนุ่นขาวแล้วครับไซส์สวยอยู่ครับ
ป๊อปอ่ะ จะปัก
เหยียบปักครับเหยียบปักโอ้ไซส์สวยครับตัวนี้ครับ
ไม่ได้สวิงมา
นี่ขึ้นมันลอยขึ้นมาแล้ว
ไปโลขึ้น
ครับตะขอเลยสวิงไม่ได้มา เรียบร้อย โอ้สาวลูกไปโอ้ อ้าว
สวย
ขึ้นกล้องก่อนปึ๊บ นี่ครับ
คันยืมครับคันยืมเอ้ยลอกยืม